ค่ะ ก็สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะอ่ะทีนี้นะคะวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนนะคะก็คือการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ การบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะอ่ะตอนนี้ครูกิ๊กให้นักเรียนนะคะนำแบบฝึกหัดของเราขึ้นมาเลยค่ะ
สองสอง
อ่ะเปิดแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ตอนนี้เลยค่ะ
สองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง
อ่ะโอเคนะคะสำหรับอ่าวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบอ่ะทีนี้ตอนนี้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าหกสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมอ่าให้นักเรียนนะคะไปดูหน้าหกสิบสองนะคะเดี๋ยวกิ๊กจะพาทำหน้าหกสิบสองก่อนเนาะส่วนหน้าหกสิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวไว้ให้นักเรียนทำเองนะคะอ่ะมาดูหน้าหกสิบสองเลยนะคะอ่ะทวนก่อนทวนก่อนการจะสร้างโจทย์ปัญหาได้เนี่ยก็คือให้นำสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมาเรียงเป็นประโยคนะคะโดยถ้าโจทย์กำหนดมาประโยคสัญลักษณ์เป็นการบวกนักเรียนก็ต้องตั้งโจทย์ให้เป็นการบวกให้ได้นะถ้าเป็นลบก็ต้องหักออกหรือลดลงถูกไหมคะอ่ะทีนี้การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะสำคัญเลยนะคะการสร้างโจทย์ปัญหาเราเรียนมา สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก่อนหน้านี้โจทย์ปัญหาจะเป็นโจทย์ปัญหาได้ต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะอ่าจะเป็นโจทย์ปัญหาได้ต้องประกอบไปด้วยโจทย์อะไรคะโจทย์บอกถูกไหมอ่าต้องมีโจทย์บอกก่อนถูกไหมคะอ่าต่อมาเมื่อมีโจทย์บอกแล้วก็ต้องมีโจทย์อะไรคะโจทย์ถามถูกไหมอ่าต้องมีโจทย์ถามมีแค่โจทย์บอกอย่างเดียวไม่ได้นะคะหรือจะมีแค่โจทย์ถามอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีทั้งสองอย่างในหนึ่งข้อถึงจะเรียกว่าโจทย์ปัญหาโอเคไหมอ่าแล้วสองอย่างนี้ต้องสอดคล้องกับประโยคอะไรคะต้องสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะต้องสอดคล้องนะคะไม่ใช่เขาตั้งมาให้ทำเป็นการบวกแต่ตัวเองไปตั้งโจทย์อ่านดูแล้วเป็นการลบอย่างเงี้ยถือว่าไม่สอดคล้องกันโอเคไหมคะอ่ะทีนี้ตอนปสองเราเคยสร้างโจทย์ปัญหามาแล้วแต่อาจจะเป็นตัวเลขง่ายๆนะคะอ่าเช่นคุกกี้เขียนบอกว่าอ่าเช่นนะหกบวกห้าอ่าใหม่ใหม่หกบวกห้าสิบสามเท่ากับช่องว่างอ่านี่คือหน้าตาประโยคสัญลักษณ์ถูกไหมเราจะสร้างโจทย์ปัญหายังไงอ่า วิธีการก็คืออ่าเราต้องอธิบายก่อนว่าหกมาจากไหนอ่าจากนั้นก็อธิบายต่อว่าห้าสิบสามมาจากไหนโดยการอธิบายสองตัวเลขนี้คือเป็นการบอกโจทย์บอกถูกไหมอ่าแล้วเมื่อมีโจทย์บอกปุ๊บเราจะหาคำตอบตรงนี้ก็ต้องมีโจทย์ถามนั่นเองโอเคไหมคะอ่ะไปดูแบบฝึกหัดของเราเลยนะคะเดี๋ยวเสียเวลาเนาะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งหน้าเท่าไหร่หกสิบสองนะคะดูหน้าหกสิบสองเขาบอกว่าสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้อ่าโจทย์กำหนดมาบอกว่าข้อที่หนึ่ง ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บวก เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่อ่าการสร้างโจทย์ปัญหานะคะเขาเน้นให้เราคิดโจทย์ขึ้นมาให้ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นแต่ไม่ได้เน้นตรงที่หาคำตอบว่าบวกกันได้เท่าไหร่ลบกันได้เท่าไหร่นะคะเขาฝึกให้เราสร้างโจทย์เองให้เป็นโอเคไหมคะอ่ะมาดูนะคะข้อที่หนึ่ง วิธีการนะคะโจทย์ปัญหาประกอบไปด้วยอะไรครูกิ๊กบอกเมื่อกี้อ่าต้องมีโจทย์อะไรคะต้องมีโจทย์บอกหรือโจทย์กำหนดให้ถูกไหมอ่าแล้วก็ต้องมีโจทย์อะไรคะต้องมีโจทย์ถามเสมอถึงจะเป็นโจทย์ปัญหาได้อ่ะนั้นตัวแรกที่เราต้องบอกก็คือ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ อ่านักเรียนจะเอาเรื่องอะไรก็ได้อยู่รอบๆตัวเราอ่าอันนี้อย่าเพิ่งเขียนตามครูกิ๊กนะครูกิ๊กขอยกตัวอย่างก่อนนะคะฟังก่อนเนาะอ่ะ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ อ่าครูกิ๊กก็คิดมาว่า ครูกิ๊ก มี เงิน ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาท อ่าได้ไหมคะ อ่าได้นะคะได้อ่านี้ถือว่าเป็นโจทย์บอกหรือโจทย์กำหนดให้ถูกไหมนี่ไงอธิบายแล้วว่า ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ มาจากไหนถูกไหมคะต่อมาสิ่งที่เราต้องอธิบายต่อมาคือทำยังไงถึงจะเกี่ยวข้องกับ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วมันต้องเป็นเครื่องหมายอะไรคะ บวกด้วยอ่าการบวกจะเป็นบวกได้คือบอกความหมายการบวกไปแล้วคือเอามาทำอะไรคะรวมกันถูกไหมอ่าความหมายการบวกอยู่มีอยู่สองความหมายหลักๆคือหนึ่งรวมกันนะคะสองคืออะไรคะเพิ่มอะไรคะเพิ่มขึ้นถูกไหมอ่ามีอยู่สองอันนะคะ รวมกันแล้วก็เพิ่มขึ้นอ่ะทีนี้ตัวแรก ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เราบอกไปแล้วเราเหลือ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้ครูกิ๊กพูดเรื่องเงินอยู่ถูกไหมแล้วเวลาตั้งโจทย์นี่ครูกิ๊กก็ต้องพูดเรื่องเงินให้ครบทั้งประโยคไม่ใช่ว่าตอนนี้พูดเรื่องเงินอยู่เอาไปถามอ่าครูกิ๊กมีหมู เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ตัวเงี้ยมันไม่สอดคล้องกันนะคะดังนั้นนักเรียนเกริ่นขึ้นเรื่องอะไรนักเรียนควรจะพูดให้เป็นเรื่องเดียวกันโอเคไหมอ่ะตอนนี้ครูกิ๊กพูดเรื่องเงินอยู่ครูกิ๊กก็พูดต่อว่าอ่าแม่ให้มาเอาง่ายๆเลยค่ะง่ายๆเลยแม่ให้มาเพิ่ม หรือไม่ให้มาอีกอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่า เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่าตรงหรือยังตรงหรือยังคะเนี่ย อ่าเป็นโจทย์บอกถูกไหมตอนนี้เราได้โจทย์บอกครบแล้วถูกไหมคะอ่าตรงกับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ด้วยตอนนี้โจทย์บอกเราได้แล้วเราขาดโจทย์อะไร อ่า เราขาดโจทย์ถามนั่นเองอาจจะถามยังไงอ่ะจะถามยังไงอ่ะตอนนี้พูดเรื่องเงินดังนั้นเราก็ต้องถามเกี่ยวกับเงินตอนนี้บุคคลหลักก็คือครูกิ๊กถูกไหมคะนั้นเวลาถามต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินครูกิ๊กอ่ะจะถามว่าไงดี อ่าครูกิ๊ก มี เงิน ทั้งหมด กี่บาทหรือเท่าไหร่ก็ได้โอเคไหมคะอ่าครูกิ๊กมีเงินทั้งหมดกี่บาทหรือเท่าไหร่ก็ได้อ่าเห็นไหมคะเมื่อมีโจทย์บอกก็ต้องมีโจทย์ถามเสมอเห็นไหมตอนนี้เราได้ทั้งโจทย์บอกโจทย์ถามครบองค์ประกอบในการสร้างโจทย์ปัญหาแล้วนะคะแล้วก็ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ด้วยเป็นการบวกด้วยแบบนี้ถือว่าผ่านโอเคไหมคะอ่าเป็นไปได้ไหมครูกิ๊กมีเงิน ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทครูกิ๊กสามารถมีเงินเท่านี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะคะดังนั้นไม่เกินความเป็นจริงนะคะเป็นไปได้อ่ะข้อนี้ ตั้งโจทย์แบบนี้ถือว่าใช้ได้ถือว่าผ่านโอเคไหมคะอ่ะแต่มันจะมีบางโจทย์อ่ามันจะมีบางโจทย์นะอันนี้ขออนุญาตลบก่อนนะคะขออนุญาตลบก่อน ขออนุญาตลบก่อนชืบ อ่าขออนุญาตลบนะคะ อ่ะแต่มันจะมีบางโจทย์ทีนี้ทำไมถึงใช้ไม่ได้อ่าดูนะอ่ะตัวแรกเหมือนเดิมเลยนักเรียนต้องอธิบายหรือสร้างโจทย์บอกก่อนอ่ะตัวแรกยังอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ อ่ะเท่ากิ๊กบอกว่าครูกิ๊ก มี ทราย ห้าพัน เก้าร้อยยี่สิบสี่ เม็ดถูกไหมทรายเขาเรียกเป็นเม็ดไหมอ่าครูกิ๊กมีทราย ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เม็ดอ่าตรงหรือยังตรงหรือยังอ่าตรงเนี่ยตัวเลขก็ตรงเนี่ยเป็นโจทย์บอกพอดีตรงอ่าต่อมาตัวที่เราต้องหาคือ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนเดิมครูกิ๊กมีทรายทรายก็คือดินทรายเนี่ยทรายก้อนหินอะไรพวกเนี้ยอ้าวแต่ครูกิ๊กเอาเฉพาะทรายนะครูกิ๊กมีทราย ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เม็ด ไม่รู้เขาเรียกเป็นเม็ดหรือเปล่าน่าจะเม็ดไหมอ่ะ ต่อมา ซื้อมาเพิ่ม ซื้อมาเพิ่มซื้อมาอีกก็ได้อ่ะซื้อมาอีก เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เม็ด ฟึบอ่าตอนนี้อ่ะ ซื้อมาอีกอ๋อแสดงว่าเป็นการบวกอยู่แสดงว่าบวกกันอยู่ถูกไหมคะอ่าแล้วก็ ตรงตามประโยคสัญลักษณ์ที่บอกอ่ายังพูดเรื่องทรายอยู่ไม่ได้พูดนอกเรื่องยังโอเคอยู่อ่าเวลาจะถามจะถามว่าอะไรเราพูดเรื่องทรายอยู่ก็ต้องถามเกี่ยวกับทรายถูกไหมก็ต้องถามว่าครูกิ๊ก มีทราย ทั้งหมด เท่าไหร่ หรือกี่เม็ดก็ได้เท่าไหร่ นี่ไง มีโจทย์บอก มีโจทย์ถาม ครบอ่ะตรงกับตัวเลขประโยคสัญลักษณ์ตรงเลย เอามาบวกกันพอดีเลยครูกิ๊กถูกแล้วเนี่ยถูก แต่แต่แต่ ข้อนี้ใช้ไม่ได้นะคะทำไมถึงใช้ไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะทราย มีใครเป็นบ้าจะไปนับเม็ดทรายไหมคะ มันเล็กมากเลยนะคะ มันเล็กมาก มีใครไปนับไหมคะอ๋อไม่มีใครไปนับนะคะ ดังนั้น ข้อนี้โจทย์นี้เป็นการบวกก็จริง ตัวเลขตรงกับประโยคสัญลักษณ์ก็จริง แต่ใช้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันเกินความเป็นจริง เกินความจริง คนที่ไหนเขาจะไปนับเม็ดทรายกันถูกไหมอ่าดังนั้นการที่จะตั้งโจทย์ปัญหาหรือสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยใจความสำคัญหลักๆเลยหนึ่งคือสอดคล้องอ่าสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์อ่าข้อนี้เราสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์หรือยังสอดคล้องแล้วนะคะเพราะอ่าตัวเลขก็ตรงเป็นการบวกด้วยอ่าเอามารวมกันไงถามทั้งหมดก็ต้องเอามารวมกันตรงข้อแรกถือว่าผ่านแต่อย่าลืมว่าการสร้างโจทย์ปัญหาไม่ใช่เฉพาะต้องสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์เท่านั้นนะคะต้องนึกถึงความเป็นจริงหรือความเหมาะสมด้วยดังนั้นต้องเหมาะสมด้วยจึงจะสมบูรณ์จึงจะใช้ได้นะคะข้อนี้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ก็จริงแต่มันไม่เหมาะสมเพราะอะไรมันเกินความเป็นจริงไม่มีใครนะคะไปนับทรายอ่ะนักเรียนโอ้โหทรายเม็ดเล็กมากนับวันหนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้จะได้จำนวนเท่านี้ไหมอ่ะอ่าเผื่อเป็นหมื่นอย่างเงี้ยหลายหมื่นเงี้ยโอ้โหไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยดังนั้นเวลาจะตั้งโจทย์ย้ำนะหนึ่งให้ตรงกับประโยคสัญลักษณ์สองนักเรียนต้องดูด้วยว่าความเป็นจริงนี่เขาทำกันไหมอ่าเขาทำกันไหมเช่นอ่าหรืออาจจะบอกว่าฉันมีเส้นผม ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เส้นมีใครจะไปนับเส้นผมตัวเองไหมเนี่ยมีใครจะไปนับไหมไม่นะคะดังนั้นเนี่ยมันตรงกับประโยคสัญลักษณ์แต่มันไม่เหมาะสมเพราะคนปกติเขาไม่นับกันส่วนใหญ่เขาไม่มีกันเพราะมันเล็กมากเงี้ยอ่ามันเล็กมากนะคะหรืออ่าจะบอกในสระหลังบ้านของฉันเลี้ยงปลาเต็มบ่ออ่าเป็นเพศผู้ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ตัวเป็นเพศเมีย เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ตัวอย่างเงี้ยนักเรียนจะลงไปในสระแล้วโอ้คัดอ๋ออันนี้ตัวผู้นะอันนี้ตัวเมียนะอย่างนี้ไหมคะไม่นะคะดังนั้นต้องดูด้วยว่าการตั้งโจทย์หรือสร้างโจทย์ปัญหาต้องให้เหมาะสมกับความเป็นจริงด้วยโอเคไหมดังนั้นข้อนี้ตอนนี้อันนี้คือใช้ไม่ได้โอเคไหมคะใช้ไม่ได้ล่ะห้ามตั้งแบบนี้เด็ดขาดโอเคไหมอ่ะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะหนึ่งก็คือตั้งแล้วต้องตรงกับประโยคสัญลักษณ์เอาง่ายๆเอาชีวิตประจำวันเรานี่แหละเอาที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะไม่ต้องคิดเยอะเนาะอ่ะสองต้องนึกถึงความเป็นจริงด้วยอ่ะมันบางเดี๋ยวกิ๊กย้ายให้แป๊บนึง อ่า ฟืบนะคะ ต้องนึกถึงความเป็นจริงด้วยไม่ใช่ โอ้ย เน้นบวกก็บวกอย่างเดียวเลยนะคะ บวกอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูเลยว่าความเป็นจริงเนี่ยเป็นยังไงนะคะอ่ะทีนี้เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เรารู้แล้วว่าต้องตั้งให้สอดคล้องแล้วก็เหมาะสมอ่ะนั้นข้อแรกให้นักเรียนนึกขึ้นมาในรอบๆตัวนักเรียนเลยโจทย์ปัญหาสามารถหยิบยกอะไรที่อยู่รอบๆตัวเราขึ้นมาได้ทั้งหมดเลยโอเคไหมอ่าอ่ะเริ่มใหม่ทีนี้การบวกใช่ไหมต้องเอามารวมกันหรือมีอยู่แล้วแล้วเพิ่มขึ้นถูกไหมคะอ่ะเมื่อกี้ก็เอาง่ายๆเลยพูดเรื่องเงินก็ได้อ่าหรือจะบอกว่าไปซื้อของอะไรอย่างนี้ก็ได้อ่ะเช่นครูกิ๊กบอกว่าฉันซื้อรองเท้าอ่าผ้าใบไนกี้อ่าอ่าเขียนภาษาไทยดีกว่ามันจะได้เหมือนกันอ่าไนกี้ยี่ห้อไนกี้อ่ะอ่าจะแพงหน่อยจะแพงหน่อยอ่ะฉันซื้อรองเท้าผ้าใบไนกี้ราคา ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทอ่าแบบนี้ได้ไหมคะได้นะคะเพราะรองเท้าผ้าใบไนกี้บางรุ่นนี่แพงมากอ่าบางตัวนี่เป็นหมื่นสองหมื่นก็มีนะคะแล้วแต่รุ่นเนาะอ่านี้ถือยังยังถือว่าอยู่ในชีวิตจริงเป็นไปได้อยู่อ่าใช้ได้ใช้ได้ต่อมาพูดถึงเรื่องฉันไปซื้อของใช่ไหมแสดงว่าประโยคต่อมาก็ต้องเกี่ยวต้องไปซื้ออะไรอีกสักอย่างหนึ่งอ่าแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าฉันซื้อรองเท้าผ้าใบฉันมีหมูอย่างเงี้ยไปพูดเรื่องหมูเรื่องอย่างอื่นเงี้ยนะคะมันไม่ค่อยสอดคล้องกันนั้นนักเรียนพยายามพูดเรื่องเดียวกันนะคะไม่ใช่พูดเรื่องนึงแล้วไปถามอีกเรื่องนึงเงี้ยฉันซื้อรองเท้าผ้าใบราคาเท่านี้ฉันมีหมูกี่ตัวอย่างเงี้ยไปถามอย่างเงี้ยตลกไหมคะอ่ามันคนละเรื่องกันดังนั้นการสร้างโจทย์ต้องสร้างให้อยู่ในเนื้อเรื่องเดียวกันโอเคไหมคะไม่ต้องคิดเยอะคิดแบบง่ายๆอยู่รอบตัวมองไปปุ๊บเห็นอะไรนึกขึ้นมาได้เลยอ่านะคะไม่จำเป็นต้องเป็นชั้นก็ได้เป็นครูครูสักคนหนึ่งที่เป็นชื่อนะหรือดาราสักคนอะไรเงี้ยตั้งขึ้นมาได้เลยโอเคไหมคะอ่ะฉันซื้อรองเท้าผ้าใบไนกี้ราคา ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทเอ่อและซื้ออ่ะกิ๊กซื้ออีกและซื้อกระเป๋าอ่ากระเป๋าราคา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่าแบบนี้กระเป๋าสามารถราคา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ไหมได้นะคะกระเป๋าบางยี่ห้อก็ถูกบางยี่ห้อก็แพงนะคะเราก็จะ fix ยี่ห้อหรือไม่ fix เราก็เขียนลงไปเนาะอ่ะตอนนี้เราได้โจทย์บอกแล้วเราเหลือโจทย์อะไรคะเหลือโจทย์ถามดังนั้นเวลาจะถามจะถามว่าไงตอนนี้พูดเรื่องซื้อของต้องถามว่าถามแล้วต้องเป็นไงคะอ่าต้องเอามารวมกันถูกไหมเอามารวมกันถูกไหมคะอ่ะก็บอกว่าฉันซื้อ ของ ทั้งหมด เท่าไรหรือกี่บาทก็ได้โอเคไหมอ่า เนี่ยเสร็จแล้ววิธีการสร้างโจทย์ปัญหาง่ายๆเลยเนี่ยถือว่าสมบูรณ์นะคะถือว่าใช้ได้นะคะครูกิ๊กก็คิดสดๆเมื่อกี้เหมือนกันนะคะคิดสดๆเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะอ่ะนั้นข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนลอกครูกิ๊กลงไปเลยก็ได้นะคะลอกลงไปเลยเนาะเดี๋ยวจะมีหน้าหกสิบเอ็ดครูกิ๊กจะให้ทำเองอยู่นั้นข้อนี้ให้นักเรียนลอกครูกิ๊กลงไปเลยนะคะมันจะได้ไม่ต้องทำเยอะเนาะช่วงนี้ นักเรียนมีงานหลายวิชาด้วยครูกิ๊กพยายามจะลดพลังงานเนาะอ่ะนั้นข้อนี้กดพอสไว้แล้วก็ลอกลงไปเลยนะคะทดได้เลยโน้ตลงได้เลยอ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาแบบการลบบ้างอ่ะ step เดิมเลยคือหนึ่งต้องพูดเกี่ยวกับตัวเลขตัวแรกที่เขาให้มานะคะเนี่ยตัวเลขตัวแรกกับตัวสอง อธิบายว่าอ่ะมันคืออะไรนะคะก็คือโจทย์บอกอะไรให้มันสอดคล้องกันเนาะแล้วตัวที่สองทำไงเอ๊ะมันถึงจะ ลบกันอ่ามันต้องลดลงพูดแล้วมันต้องลดลงจำนวนมันต้องหักออกใช้ไปยืมไปอะไรแบบนี้เนาะอ่ะทีนี้ หนึ่งให้ตรงกับประโยคสัญลักษณ์สองต้องไม่เกินความเป็นจริงด้วยโอเคไหมคะอ่ะคุยก็ลงมือเลย ลงมือเลยโอ้ถ้าอยู่ในห้องเนี่ยสอนในห้องเนี่ยวิจะให้นักเรียนนี่เกริ่นขึ้นประโยคให้กิ๊กเลยนะคะจะสุ่มแล้วก็จะให้เรียกออกมาโอ้จะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะอ่ะ เริ่มกันเลยข้อนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง ลบ สี่หมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบหก อ่าหลักหมื่นต้องนึกถึงหลักหมื่นอ่าจะเอาอะไรดีนะหลักหมื่นจะเอาอะไรดีนะ อ่ะทีนี้ นักเรียนก็เกริ่นโจทย์ขึ้นมาเลยนักเรียนจะเอาอะไรนะคะอ่ะก็บอกว่า เอ่อ อะไรดี ปู่ก็ได้อ่ะปู่ ฝาก เงิน ใน ธนาคาร อ่ะปู่ฝากเงินในธนาคารนะคะ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสองบาท อ่าปู่ในที่นี้เราไม่ได้ฟิกว่าเป็นปู่ของใครอ่ะเขาอาจจะมีเงินมากกว่านี้จริงๆก็ได้เป็นไปได้ไหมคะเป็นไปได้นะคะหรือนักเรียนจะตั้งเป็นชื่ออ่าเป็นชื่อก็ได้เป็นชื่อก็ได้อ่าเป็นชื่อดีกว่า เดี๋ยวก็บอกว่าปู่ปู่ใครปู่เราเหรอไม่ใช่นะอ่ะงั้นบอกว่าอ่า อะไรดีณเดชน์ณเดชน์อ่ะณเดชน์ก็ได้อ่ะณเดชน์ณเดชน์ อ่าณเดชน์ฝากเงินในธนาคาร ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง บาทตอนนี้เราได้ โจทย์บอกแล้วตัวแรกถูกไหมคะฟืบนี่ตรงกับ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง แล้วตรงแล้วต่อไปเราต้องอธิบายว่า สี่หมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบหก เนี่ยเราจะพูดเกี่ยวกับอะไรอ่ะตอนนี้พูดเรื่องเงินในธนาคารใช่ไหมแสดงว่ายังพูดเรื่องเงินอยู่แล้วทำยังไงอ่ะ มันถึงจะไปลบกันอ่ะอ่าทำไงถึงจะไปลบกันอ่ะอ่ะ เอาเงินในธนาคารมีอยู่อยากให้เงินลดลงใช่ไหมเราก็ต้องไปถอนสิถูกไหมอ่าเราก็ต้องไปถอนหรือกดออกจาก เอ ที เอ็ม มาถูกไหมคะอ่ะแล้วก็ลงมือเลยอ่าตัวที่สองก็ณเดชน์ฝากเงินในธนาคารนะใช่ไหมก็ วันต่อมาอ่าวันต่อมา หรืออาจจะมีวันต่อมาก็ได้วันต่อมาณเดชน์ไปถอนอ่าไปถอนเงิน หรือโอนเงินเงี้ยก็แสดงว่าเงินมันออกไปถูกใช้ไปมันก็ลดลงเหมือนกันนะคะอ่าวันต่อมาไปถอนเงิน อ่า ในธนาคาร สี่หมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท อ่าเป็นไปได้ไหมที่เขาถอนเงินเป็นไปได้นะเขาอาจจะไปซื้อตู้เย็นไปดาวน์รถไปอะไรก็ได้นะคะเออหรือนักเรียนจะตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะอันนี้ครูกิ๊กยกตัวอย่างที่มันอยู่รอบๆตัวง่ายๆนะคะอ่ะตอนนี้เราได้โจทย์บอกแล้วเราเหลือโจทย์อะไรคะอ่าเหลือโจทย์ถามดังนั้นจะถามว่าอะไรดีอ่าตอนนี้พูดเรื่องเงินก็ต้องถามเรื่องเงินจะไปถามเรื่องอื่นไม่ได้นะคะอ่ะนั้น ต้องบอกว่าณเดชน์ อ่า เหลือ เงิน ใน ธนาคารหรือบัญชีตัวเองก็ได้นะคะมันใช้ได้หลายคำเนาะอ่าณเดชน์เหลือเงินในธนาคารกี่บาทหรือเท่าไหร่ก็ได้ โอเคไหมนี่ไงสองบรรทัดนี้เป็นโจทย์บอกส่วนบรรทัดนี้เป็นโจทย์ถามโอเคไหมคะอ่า อ่ะทีนี้ข้อนี้นะคะครูกิ๊กก็ยังจะให้นักเรียนลอกครูกิ๊กลงไปเหมือนเดิมนะคะนักเรียนจะได้ไม่ต้องทำเยอะเนาะอ่ะให้นักเรียนลอกลงไปเลยนะคะหน้าหกสิบสองให้ลอกครูกิ๊กลงไปเลยนะคะส่วนวันนี้นะคะอ่างานของเราคือนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหกสิบเอ็ดนะหกสิบเอ็ดก็ให้สร้างโจทย์ปัญหานี่แหละอ่าให้สร้างโจทย์ปัญหานี่แหละสองข้อนะคะการบวกข้อหนึ่งการลบข้อหนึ่งแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เองอ่าเช่นอ่าข้อที่หนึ่งเขาบอกให้เขียนเป็นการ บวกใช่ไหมอ่าการบวกใช่ไหมข้อหนึ่งแสดงว่าข้อสองเป็นการลบการจะเอามาบวกนักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์อ๋อโจทย์เขากำหนดให้มาสองรูปนี้ อ่าหน้าหกสิบเอ็ดเขากำหนดมาสองรูปนี้ นักเรียนต้องใช้สองรูปนี้ในการทำโจทย์ปัญหาหรือสร้างโจทย์ปัญหานะคะไปเอาเรื่องอื่นมาพูดไม่ได้นะเพราะหน้านี้เขากำหนดรูปภาพมาให้นักเรียนต้องเอาสองรูปนี้มาสร้างโจทย์ปัญหาเท่านั้นแต่หน้าก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้กำหนดรูปภาพมาให้เราดังนั้นเราจะหยิบยกอะไรที่อยู่รอบๆตัวเรามาก็ได้เนาะอ่ะดังนั้นข้อแรกเขาบอกให้เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็โจทย์ปัญหาใช่ไหมอ่ะบวกใช่ไหมก็เอา หนึ่งหมื่นเจ็ด ร้อยสี่สิบสาม บวกกับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่ากับสี่เหลี่ยม อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์นักเรียนลอกไปได้เลย ข้อสองลบใช่ไหมก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ลบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่า นี่คือประโยคสัญลักษณ์หน้า หกสิบเอ็ด นักเรียนเขียนได้เลย ข้อแรกบวก ข้อสองลบ แต่สร้างโจทย์ปัญหาแต่ละคนจะสร้างไม่เหมือนกันหน้านี้อ่า เช่นข้อที่หนึ่งใช่ไหม เป็นการบวกใช่ไหมอ่า มันมีเรือประมง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ลำ เรือประมงเสียหาย แสดงว่ามันพังถูกไหม มันพังอยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ลำ ทำยังไง พูดยังไงมันถึงจะเอามาบวกกันนะ อ่า ตอนนี้ครูกิ๊กถาม อ่า ถ้าถ้าสมมติเป็นครูกิ๊กนะ เรือประมง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ลำตอนนี้ มันพังไหม ไม่พังแสดงว่าตอนนี้สภาพอะไร สภาพมันดีอยู่ โอเคไหมคะ สภาพมันดีอยู่ อ่า สภาพมันดี ดังนั้นเราก็อาจจะบอกว่า ข้อแรกนะครูกิ๊กยกตัวอย่างให้ดูนะ ข้อแรกการบวก เรือประมงสภาพดี หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ลำ อ่า มีเรือประมงเสียหาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ลำ อ่า ก่อนหน้านี้หรือเดิมมีเรือประมงทั้งหมดกี่ลำ ที่สภาพดีกับเสียหายรวมกันอ่ะ อ่า แบบนี้เป็นต้น โอเคไหม แต่ไม่ใช่เขากำหนดรูปภาพมาเป็นรูปประมง อ๋อ ฉันมีเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาท อ้าว โผล่มาแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะหน้านี้เขาให้ใช้รูปเรือประมงในการสร้างโจทย์ปัญหานั่นเอง โอเคไหมอ่ะ นั้นสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้า หกสิบเอ็ด โดยใช้ สอง ภาพนี้เนาะ อ่ะ สำหรับ อี พี นี้ไว้เจอกันเพียงเท่านี้ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง